ชาวเพชรบูรณ์นี่คือร้านแชมป์หมูกระทะกุ้งเผาบุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลาเพียงคนละ สองร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น เฮ้ย ราคาเนี้ยรวม refill น้ำแล้วนะ แล้วของกินเล่นมีให้เลือกอีกเพียบพี่ใครที่สายซีฟู้ดแต่งบมีจำกัด
ลูก
แต่อยากกินกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆตัวโบโบมันหัวกุ้งเยิ้มๆเนี้ยต้องนึกถึงร้านแชมป์หมูกระทะบุฟเฟ่กุ้งเผาราคาไม่ถึงสามแบงค์แดงแถมมีทอนอีกตั้งหาก
ชั่วโมง รา ไม่อิ่มไม่ต้องกลับนะจ๊ะลูกพี
ที่ร้านเขายังมีหอยหลอด
่
หอยหวานแมงกะพรุนปลาดอลลี่ปลาหมึกตัวโคตรใหญ่ถ้าเอามาย่างนะโคตรฟินเลยแล้วยังมีกุ้งขาวหมึกกรอบ
แมง ป และ หอยชิลีชี
เมนูเด็ดเมนูดังประจำร้านเลยว่าทุกคนต้องติดใจแน่นอนคือกุ้งดองจ้า
ออก เนื้อ
เด้งๆฉ่ำๆหวานจุ๋ยๆหอยนางรมก็เช่นกันทุกคนกับยอดผักกระถินนะอื้อหือโคตรเข้ากันเลยอะค่ะลูกพี่
กิน เรื่อง
หมูหมูที่ร้านเขาก็มีนะมีทั้งหมูหมักงาหมูหมักน้ำผึ้งหมูหมักพริกไทยดำหมูหมักบาร์บีคิวหมูหมักหม่าล่า
จ้า หมู โอ๊ย
จะบ้าตายรายวันดูสามชั้นของเขาสักก่อนคือมันเลิศสแมนแตนแท้
ที่
ร้านเขามีน้ำจิ้มให้เลือกถึงห้าแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดมีแบบเผ็ดและก็ไม่เผ็ดนะจ๊ะน้ำจิ้มกระเทียมน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนเขาก็มี
วันนี้ต้องไปจัดแล้วล่ะร้านเปิดบ่ายสองปิดสี่ทุ่มไม่มีวันหยุดนะครับทุกคน
พิกัดร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านพลอยเบเกอร์มอ
สาขาเพชรบูรณ์
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีราคาสำหรับเด็กด้วย
ตามป้ายนี้เลยเด้อ